เติมน้ำมันดีกว่า โอ้สงสัยวันนี้นี่จะโชคดีนะเนี่ย มีขี้นก รถเบาะ ตอนนี้รู้สึกว่าน้ำมันกำลังจะหมดแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันว่าที่ปากซันเนี่ยมีปั๊มน้ำมันอะไรกันบ้างให้เราเติมกันนะครับผม นี่ เข็มน้ำมันตกถึงตัว อี แล้วฮะ อ่าที่ที่ว่าเราจะไปนี่จะเป็นอ่าเป็นปั๊ม อ่าปตทฮะเป็นปตทลาวฮะจิฟฟี่นะฮะประมาณหนึ่งกิโลเมตรจากข้างหน้าของเรานี่เอง ตอนนี้เรามาถึงที่ปั๊มอ่าปตทที่ลาวเลยนะครับผม ซึ่งถ้าเกิดว่าในปั๊มปตทปตทที่ลาวเนี่ยคืออ่าทุกปั๊มเลยดีกว่า ทั่วทั่วทั่วไปเนี่ย คือมันจะมีน้ำมันนะครับ น้ำมันอ่าเบนซินกับน้ำมันอ่าเป็นดีเซลใช่ไหมครับ ตัวของอ่าตัวเบนซินเนี่ยเขาจะเรียกกันว่านะฮะเป็นเรียกเป็นเบนซินนะฮะก็เรียกเป็นอ่าแอ๊ดซั่งนะครับผม เป็นแอ๊ดซั่งธรรมดานะฮะแอ๊ดซั่งธรรมดาเนี่ยตอนนี้ราคาอยู่ที่อ่าแปดพันสองร้อยเจ็ดสิบกีบนะครับผม ก็ประมาณ แปด สาม ยี่สิบสี่ ประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบหก บาทอะไรประมาณนี้นะครับผมสำหรับแอ๊ดซั่งพิเศษก็ประมาณอ่าแปดพันหกร้อยเก้าสิบกีบนะครับผม ส่วนน้ำมันดีเซลเนี่ยเขาเรียกกันว่า กระซ่วนนะฮะกระซ่วนนะฮะกระซ่วนก็จะถูกกับเพื่อนเลยนะฮะประมาณ เจ็ดพันสี่ร้อยหกสิบ กีบก็ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด ก็ประมาณ ยี่สิบสาม บาทนะครับผม ยี่สิบสอง บาท ยี่สิบสาม บาทนะครับ นะตอนนี้เราก็เติมแอ๊ดซั่งธรรมดานะฮะ ดูซิว่าเต็มถังนี้เท่าไหร่ น่าจะอยู่ที่ประมาณ ซาวสี่ฮะซาวสี่พัน ซาวสี่พันก็ ประมาณ เท่าไหร่ฮะเจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้าบาท